สวัสดีครับ ช่องทำเองได้สไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้มีโอกาสเข้ามาที่กรุงเทพนะครับคอนโด ของแฟนที่ซื้อไว้นะครับ เป็นคอนโดห้องเก่าๆ ผมก็เลยใช้สินค้าจากร้าน DIY แล้วก็บางส่วนก็สั่งมาจาก Lazada นำมาตกแต่งห้องนะครับ ให้มันน่ารักน่าอยู่ น่าดูน่ามองแล้วก็มีความสุขในการที่จะพักผ่อนนะครับในวันหยุดหรือว่าหลังกลับมาจากทำงานนะครับ อันนี้คือ รูปกรอบรูปนะครับจากร้าน DIY นะครับ ก็เป็นลักษณะ กรอบรูปพิมพ์ภาพลายนูนนะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ อันนี้เอามาประดับไว้ที่หัวเตียงนะครับ ส่วนลายหินอ่อนตรงนี้ลายหินกาบไม่ใช่หินอ่อนนะลายหินกาบก็ซื้อมาจากคลองถมนะฮะ ก็ตารางเมตรละ น่าจะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ100กว่าบาทนะฮะ150 บาทนี่แหละจำน่าจะลักษณะน่าจะประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ <coughs> นี่ก็คือนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาจากจตุจักรนะครับ เป็นไม้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ จากวัสดุธรรมชาตินะครับ ก็นำมานะฮะส่วนโคมไฟก็นำมาจากสั่งจาก Lazada นะครับ อันละ 200 กว่าบาทนี่แหละ100กว่าบาทหรือ 200นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมวกซึ่งก็ซื้อมาราคาไม่แพง แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์จากร้าน DIY หรือว่าสั่งมาจาก Lazada นะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆมาเป็นแนวคิดนะครับ เป็นแนวคิดมาแชร์กันนะครับ